นี่ทุกคน <laughs> หนูไปหาเครื่องมาแล้ว อันเนี้ยคือหนูไม่ได้ใช้นานมาก แล้วหนูตอนเด็กๆฮัลโหล เลยแปลตำนานทุก และปกติเก็บภาษาใครเยอะสุดเหรอครับ หนูอะมี photo set คือตอนที่หนูเป็นโอตะเลือดแท้แบบแท้มาก ตอนป.4 คือหนูไปทุกงานที่เขามีงาน BNK ก็ไป หนูอะเก็บของพี่เชอร์พี่ปาเอ้ยพี่เชอร์พี่ปากันละพี่เชอร์ปาง แล้วก็พี่ปัน แล้วก็หนูอะเก็บพี่โมบายพี่นิว แล้วก็มีพี่ฟอนนิดๆหน่อยๆเพราะว่าช่วงนั้น หนูอะชอบพี่นิวมาก มันจะมีช่วงหนึ่งคือชอบพี่นิวมากๆมากๆที่เขาไปเล่นซีรีส์อะไรอะ ไอเรื่องนั้นที่เล่นกับ ที่เขาเล่นเป็นม้ายูนิคอร์นชนชนอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่อง ตอนนี้ก็เป็นเลือดแท้ไปทุกงานเถอะไปทำงานทุกตอนนี้คือ ถ้าเจาะลงไปอะเลือดหนูไม่ใช่สีแดง เลือดหนูคือสีม่วงเพราะว่าเรารัก BNK นะคะ หนูรัก BNK นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ รักเลยนะคะ เย้
ถนนที่เป็นดินไม่ได้สวยงามหรือสบาย